สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ พบกับผมนาย justinated คนเดิม ในตอนนี้ทาง Genshin Impact Official ได้ประกาศตัวละครใหม่ของแพท 2.7 นั่นก็คือตัวของเย่หลานแล้วก็ชิโนบุเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คงสงสัยว่า 2 ตัวละครนี้จะเป็นยังไง แล้วก็มีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาลองฝันถึงเย่หลานกันก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนชิโนบุเดี๋ยวไว้คลิปต่อๆไปเดี๋ยวเราจะมาคุยกัน ส่วนว่าในฝันเนี่ยตอนนี้เย่หลานอาการเป็นยังไงบ้าง เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการหาคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้จะได้เห็นคลิปนี้กันเยอะๆนะครับ และก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเพชรทั้งแบบแพ็คแล้วก็แบบรายเดือน ที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัย CODASHOP เนี่ยเป็นคำตอบของคุณได้นะครับ ได้รับรองจากทาง Genshin Impact Official เลยทีเดียวครับ แค่เพื่อนๆคลิกลิงก์ใต้ description เลือกเกม Genshin Impact กรอก UID แล้วก็เลือกเซิร์ฟเอเชียเลือกแพ็คเติมเงินที่ต้องการ เลือกวิธีการเติมเงิน ซึ่งอันเนี้ยรองรับหลายช่องทางมากเลยครับ ทั้ง Line Pay True Money Wallet ระบบธนาคาร บัตรเครดิต บัตรเดบิต และก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ หลังจากนั้นกรอกอีเมลที่ต้องการจะให้ส่งใบเสร็จไป เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ได้เพชรเข้า ID ของเพื่อนๆแล้วครับ ง่ายๆ แล้วก็ไม่ใช้ ID Password ในการเติมเลยด้วย รับรองความปลอดภัยแน่นอนครับ มาเริ่มที่การอธิบายคิดต่างๆของเย่หลานกันก่อนแล้วกันนะครับ อันดับแรกคือการโจมตีปกติของเธอ จริงๆ แล้วสำหรับการโจมตีปกติของเย่หลานเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับ เพียงแต่ว่าเย่หลานจะมีกิมมิคเล็กๆ คือเมื่อเย่หลานไม่ได้อยู่ในสถานะการต่อสู้นานเกิน 5 วินาที การชาร์จโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยจะได้รับสถานะ Breakthrough ที่ทำให้เย่หลานเนี่ยใช้เวลาในการชาร์จโจมตีเนี่ยลดลง 80%ครับ และเมื่อยิงออกไปจะทำความเสียหายเป็นธาตุน้ำเป็นวงกว้าง 1 ครั้ง ซึ่ง damage ในส่วนนี้จะคิดตาม Max HP ของเย่หลานครับสำหรับกิมมิคนี้ส่วนตัวผมคิดว่าเราคงไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมากครับ เพราะเหมือนในฝันตอนนี้คำว่าไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ต่อสู้ จะหมายถึงตอนที่เราเนี่ยยังไม่ได้เริ่มเจอกับ monster ครับทำให้การต่อสู้กับ monster 1ชุด เราจะสามารถใช้กิมมิคเล็กๆนี้ของเย่หลานได้เพียงครั้งเดียว ซึ่งถ้าเทียบกับทรัพยากรที่ต้องเสียไปเพื่ออัพ talent ให้สถานะ Breakthrough นี่แรงๆเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ค่อยคุ้มค่าเลยครับ และถึงแม้ว่าจะปรับให้ใช้งานได้เยอะขึ้น แต่สกิลอื่นๆของเย่หลานดูจะชงให้เราใช้งานเธอในสถานะ support แปะน้ำครับทำให้เราไม่ควรใช้เย่หลานชาร์จยิงในสนามนานๆ ไม่เช่นนั้นเราจะเสีย damage โดยภาพรวมได้ครับ เพราะฉะนั้นการชาร์จยิงของเย่หลานเนี่ยน่าจะเป็นแค่กิมมิคเล็กๆ ให้เราได้ใช้งานเล่นๆกันครับ อาจจะไม่ได้ใช้งานจริงในการต่อสู้ ยังไงก็เอาไปลองยิงนกทิมมี่แก้เบื่อเอาละกันนะครับ สกิลต่อมาเป็นสกิล E ครับ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน 2 รูปแบบ รูปแบบแรกคือการกดแตะ ซึ่งจะเป็นการพุ่งเข้าใส่ศัตรูในระยะสั้นๆ ทำการ stun monster แล้วก็สร้าง damage ธาตุน้ำตาม Max HP ของเธอครับ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งจะเป็นการกดค้าง ก็จะเป็นการ stun แล้วก็ทำ damage เช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าเราเนี่ยจะสามารถคุมการเคลื่อนที่ของเย่หลานได้ไกลขึ้นครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับสกิล E ของซายูซึ่งความดีงามของสกิลนี้จะอยู่ที่การ stun monster ที่วิ่งผ่าน แล้วก็การสร้างอนุธาตุที่ค่อนข้างเยอะครับ การกดสกิลนี้ทั้ง 2 รูปแบบจะมี cooldown ในการใช้งานสกิลเพียงแค่ 10 วินาทีเท่านั้น แต่กลับสามารถสร้างอนุธาตุได้ถึง 3-4 ลูกกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งพอดูควบคู่กับรายละเอียดของสกิล ultimate อีกทีเนี่ยเราจะทราบได้เลยครับ ว่าตัวละครนี้น่าจะไม่ต้องห่วงเรื่องพลังงานอะไรมากมายเลย เพราะฉะนั้นก็มาต่อกันที่สกิล ultimate กันเลยแล้วกันนะครับ เมื่อเย่หลานร่ายสกิล ultimate จะเป็นการทำ damage เป็นวงกว้างหนึ่งครั้ง พร้อมกับเสกลูกเต๋ามาล้อมรอบตัวละครในสนามทั้งหมด 3 ลูกครับ ซึ่งลูกเต๋าทั้ง 3 นี้จะโจมตีเป็นธาตุน้ำสนับสนุนในทุกๆ1วินาที ที่ตัวละครในสนามเนี่ยทำการโจมตีปกติครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับดาบน้ำของซิงชิวเลย เพียงแต่ว่า damage ของสกิลเนี่ยจะคิดตาม Max HP ของตัวเย่หลานแทนครับ โดยสกิล ultimate นี้จะมีค่า cost ในการร่ายอยู่ที่ 70 หน่วย ซึ่งน้อยกว่าซิงชิวเสียอีกครับ แล้วก็ตามที่เราคุยกันในส่วนของสกิลธาตุว่าตัวเย่หลานเนี่ยสามารถสร้างอนุธาตุได้เยอะพอสมควรทำให้เธอเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องพลังงานอะไรมากครับ ต่อมามาดูในส่วนของ Passive Talent ที่สำคัญสำคัญกันบ้างดีกว่าครับ Passive Talent แรกคือเมื่อในทีมของเรามีตัวละครต่างธาตุกัน 1 2 3 หรือว่า 4 ตัวเนี่ยจะทำให้ Max HP ของเย่หลานเนี่ยเพิ่มขึ้น 6 12 18 หรือว่า 30%ตามลำดับครับ ซึ่ง Passive Talent นี้จะช่วยทำให้ยิ่งเมื่อเราจัดทีมต่างธาตุกันเยอะมากแค่ไหนเนี่ย ตัวละครนี้ก็จะสามารถทำ damage ได้เยอะขึ้นเท่านั้นครับ เนื่องจากว่า damage ของเย่หลานโตตาม Max HP ของตัวเองนั่นเอง แต่ในจุดนี้เราคงไม่ต้องโฟกัสอะไรมากครับ ให้เรามองว่าเป็นของแถมไปแล้วกันนะเพราะถ้าเราเน้นจัดทีมต่างธาตุมากจนเกินไป จนทำให้เราจัดทีมได้ไม่หลากหลาย หรือเป็นประโยชน์กับตัว main carry ของเราไม่มากเพียงพอเนี่ยจะกลายเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีครับ เพราะอย่าลืมว่า passive นี้เย่หลานได้คนเดียวนะ คนอื่นไม่ได้อะไรเลย นอกจากนี้เย่หลานยังมีอีก passive หนึ่งซึ่งอันนี้ไฮไลท์เลยครับ เมื่อเย่หลานกดสกิล ultimate ตัวละครที่อยู่ในสนามจะได้โบนัส damage เพิ่มขึ้น 1% แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ 3.5%ในทุกๆ 1 วินาที สูงสุดที่ 50%ครับ ลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆกับ ulti ของโมนาครับ แต่จุดต่างจะอยู่ที่โบนัส damage จะค่อยๆได้เพิ่มขึ้น ไม่ใช่ว่าได้เป็นก้อนเดียวเลยเหมือนโมนา แล้วก็ระยะเวลาในการ buff เนี่ยก็จะยาวนานตลอด ulti ของเย่หลานเลยครับ คือ 15 วินาที ซึ่งตรงนี้จะต่างจากของโมนาครับ ที่ buff โอเมนจะอยู่แค่ 5-6 วินาทีเท่านั้น ซึ่ง passive talent นี้เนี่ยดูจะมีประโยชน์พอตัวเลยครับหลังจากทราบสกิลต่างๆของเย่หลานแล้วเราลองมาวิเคราะห์ตัวละครนี้กันคร่าวๆกันดีกว่าครับสำหรับเย่หลานนั้นตัวละครนี้น่าจะเข้ามาอยู่ในตำแหน่ง Off Field Enabler หรือคือตัวละครแปะน้ำจากนอกสนามคล้ายๆกับซิงชิวครับซึ่งเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเพราะว่าในปัจจุบันเนี้ยซิงชิวเป็นตัวละครที่หลายๆทีมต้องการแล้วก็แย่งตัวมากๆการมีเย่หลานเข้ามาในเกมเนี่ยก็น่าจะทำให้ซิงชิวเนี่ยได้มีโอกาสไปพักผ่อนบ้างครับซึ่งพอตัวละครนี้ออกมาเป็นตัวละคร support แปะน้ำเรื่อง damage เนี่ยคงคุยเป็นรองๆเลยครับเพราะนั่นไม่ใช่หน้าที่ของตัวละคร Enabler แต่เป็นหน้าที่ของตัวละคร Sub DPS ที่เราจะโฟกัสกันคงจะเป็นเรื่องของข้อดีข้อเสียในการ support ทีมมากกว่าครับในฝันตอนนี้เย่หลานเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่แปะน้ำได้ดีพอตัวเลยครับเรื่องของความถี่ในการแปะน้ำนั้นดูเหมือนจะเพียงพอให้เล่นในทีมที่ทำระเหยได้บ่อยๆอย่างทีมของฮูเต๋าได้เลยทีเดียวส่วนการที่เย่หลานนั้นสามารถแปะน้ำได้จากสกิล ultimate เพียงอย่างเดียวหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเป็นกังวลกันว่าและเราจะสามารถกดสกิล ultimate ได้ทันไหมซึ่งถ้าเราลองมาวิเคราะห์กันดูเนี่ยเรียกได้ว่าปัญหานี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยครับทั้งนี้เนื่องจากเย่หลานเองมีค่า cost ในการกดไม้ตายที่น้อยกว่าซิงชิวคือ 70 หน่วย อีกทั้งสกิลของเย่หลานนั้นก็ยังสามารถสร้างอนุธาตุได้เยอะมากๆเลยครับนอกจากนี้การที่ damage ของเย่หลานนั้นคิดตาม Max HP ทำให้เราสามารถหยิบ Favonius Warbow มาใช้ support เรื่องพลังงานได้สบายๆเลยครับ ทั้งนี้เพราะเราไม่ต้องแคร์เรื่องพลังโจมตีของอาวุธที่ต่ำเลยอ้อแล้วเย่หลานเองก็โตเป็นอัตรา crit ด้วยนะครับ ยิ่งสามารถใช้อาวุธนี้ได้ดีเลยทีเดียว แล้วถ้าเป็นเช่นนี้ซิงชิวของเราจะตกงานไหม อันนี้ก็ตอบตามตรงเลยครับว่าคงไม่ เพราะว่าเย่หลานและก็ซิงชิวเนี่ยถึงแม้ว่าจะแปะน้ำได้คล้ายๆกัน แต่เรื่องของการ support ทีมเนี่ยไปคนละทางเลยครับ เย่หลานนั้นมี passive ในเชิงรุกที่สามารถช่วยเพิ่ม damage ให้กับทีมได้จาก passive talent ที่ทำให้เมื่อเย่หลานกดสกิล ultimate แล้วเพื่อนร่วมทีมจะแรงขึ้น ในขณะที่ซิงชิวนั้นมี passive ในเชิงรับจากการที่สกิล E ของตัวเองเนี่ยสามารถลดทอน damage จากศัตรูได้ แล้วก็มีการ heal เสริมเล็กๆน้อยๆจากตอนที่สกิล E หมดครับ ซึ่งในจุดนี้ทำให้ในบางทีมที่เราห่วงเรื่องความปลอดภัยของทีมมากๆซิงชิวอาจจะดูดีกว่าเย่หลานได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นในทีมซูโครเทเซอร์ที่หลักๆแล้วจะไม่ค่อยมีตัว heal เรามักจะต้องอาศัย damage reduction จากตัวของเปโตแล้วก็ซิงชิวหรือการใส่อาวุธ Prototype Amber เข้าช่วยครับ การถอดซิงชิวออกแล้วก็แทนที่ด้วยเย่หลานในทีมแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้ทีมนี้เล่นยากขึ้นไปอีกครับ เพราะว่า damage reduction แล้วก็การ heal เล็กๆของซิงชิวจะหายไป หรืออย่างทีมของฮูเต๋าที่เราสามารถเล่นได้อย่างปลอดภัยแม้ว่าฮูเต๋าจะลดเลือดของตัวเองตลอดเวลาก็ตาม ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าซิงชิวครับสกิล E ของซิงชิวสามารถลดทอน damage แล้วก็ช่วยในเรื่องของ Interruption Resistance ได้ทำให้ฮูเต๋าสามารถชาร์จโจมตีได้อย่างสะดวกสบายและก็ปลอดภัยครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่ายังไงซะซิงชิวเนี่ยก็ยังมีจุดยืนของตัวเองครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่าตัวละครนี้จะตกงาน เพียงแต่ว่าเย่หลานเนี่ยจะเข้ามาช่วยซิงชิวในบางทีม โดยเฉพาะทีมที่ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยอะไรมากครับ ส่วนในเรื่องของกลุ่มดาวเนี่ยผมขอพักไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะช่วงหลังๆมานี้พี่หอยของเรามีแนวโน้มจะเปลี่ยนกลุ่มดาวในฝันอยู่บ่อยครั้ง เรียกได้ว่าในฝันกับในเซิร์ฟจริงเนี่ยคนละเรื่องกันเลยครับ เพราะฉะนั้นอันนี้รอใกล้ๆตัวเข้าเดี๋ยวผมมีซีรีส์ดาวหรือกาวมารีวิวเหมือนตอนพี่โตของเราแน่นอนครับ ยังไงก็ลืมกด sub กันไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดกัน เอาละเป็นยังไงกันบ้างครับ ดีใจกันไหมว่าซิงชิวของเราจะมีคนแบ่งเบาภาระแล้ว ดังนั้นใครที่คาดหวังเปิดตัวละคร meta มาใช้งานมากกว่าตัวอวยเนี่ยตู้นี้น่าจะได้ลุ้นกันอยู่ครับ ส่วนคนที่คิดว่ายังไงซะเพชรก็ไม่พอแน่ๆเนี่ยผมก็ต้องขอฝาก CODASHOP ไว้ด้วยนะครับ ใครที่กำลังหาร้านเติมเพชรที่สะดวกและก็ปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้ร้านเดียวเลยนะ ลิงก์เติมเงินของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดของทุกคนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ